อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องซึ่งพลเอกประยุทธ์คงจะ ไม่ค่อยสบายใจส่วนพลเอกประวิตรอาจจะยิ้มเพลนะครับเป็นเรื่องซึ่งพัวพันกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งก็ทุกคนก็ทราบกันดีว่าเป็นการอภิปรายที่ยุ่งเหยิงที่สุดเต็มไปด้วยความมัวหมองที่สุดเต็มไปด้วยความอื้อฉาวที่สุดเต็มไปด้วยความเละเทะที่สุดเต็มไปด้วยความน่าเสื่อมศรัทธาที่สุดเพราะว่าเป็นการอภิปรายที่แทนที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะอยู่ในสภาเพื่อฟังการอภิปรายชี้แจงอย่างเป็นกิจลักษณะเป็นอย่างเป็นระบบกลับกลายเป็นการอภิปรายที่ตอนเช้านายกมาฟังตอนพิธีเปิดพอตอนกลางคืนวิ่งแจ้นไปป่าลอยต่อไปหาพลเอกประวิตรแทนที่จะฟังการอภิปรายในสภาเขาอภิปรายกันอยู่ในสภาแต่ไปหาพลเอกประวิตรซึ่งอยู่นอกสภาที่ป่าลอยต่อไม่ได้ไปถกกันเรื่องอภิปรายแต่ไปถกกันเรื่องขอให้พี่ป้อมบอกเด็กพี่ให้โหวตผมเยอะๆพี่ป้อมรับปากแต่ที่สุดแล้วผลการโหวตนั้น พลังประชารัฐโหวตพลเอกประยุทธ์ก็จริงแต่คะแนนไม่ไว้วางใจที่มันโผล่ขึ้นมาจนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่คะแนนไม่ไว้วางใจสูงสุดนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะมีขาใหญ่พลังประชารัฐไปแอบช่วยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าจนนำมาสู่ข่าวลือเรื่องของการจ่ายเงินซื้อโหวต5 ล้านซึ่งฝ่ายค้านนะครับทำถึงขั้นมีการประกาศในสภาโดยคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ซึ่งวันนั้นน่าสนใจนะครับคุณชวนหลีกภัยไม่ห้ามคุณวิสารพูดปล่อยคุณวิสารพูดเป็นเพราะระแคะระคายหรือเป็นเพราะเชื่อว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสไม่ทราบได้แต่เมื่อคุณชวนปล่อยให้คุณวิสารพูดจนจบนั้นเรื่องนี้มันลามเป็นไฟต่อให้พลเอกประยุทธ์พยายามจะ acting ว่าตัวเองไม่มีเรื่องของการทำแบบที่ถูกกล่าวหาเอาลูกน้องมาลากกระเป๋าโชว์ในวันรุ่งขึ้นก็ตามแต่การลากกระเป๋าโชว์ในวันรุ่งขึ้นไม่ได้เป็นเครื่องบอกว่าไม่มีการแจกเงินใน1วันก่อนหน้าที่จะมีการลากกระเป๋าโชว์เพราะคงไม่มีใครโง่ลากกระเป๋าโชว์หลังจากที่มีการแจกเงินกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นโชว์หลักฐานแต่หลักฐานวัดความเชื่อถือได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับส่วนฝ่ายค้านเขายืนยันตลอดว่าเขามีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคลังแสงในการแถลงวันรุ่งขึ้นก็ถือว่ายืนยันว่ามีหลักฐานพรรคฝ่ายค้านประชุมกันสัปดาห์ที่แล้วไม่ว่าจะเป็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณหมอชลน่านทางก้าวไกลพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หรือคนต่างๆก็ยืนยันว่ามีหลักฐานเรื่องการซื้อดังกล่าวเกิดขึ้นแม้กระทั่งคุณชวนหลีกภัยเองที่ปรึกษาคุณชวนก็ยืนยันว่าพอมีเรื่องปุ๊บคุณชวนไปตามดูทันทีนะครับแล้วไปดูปุ๊บที่ปรึกษาคุณชวนก็ยืนยันว่ามีหลักฐานเด็ดข้อมูลเด็ดบางส่วนซึ่งยังเปิดเผยไม่ได้ดังนั้นเรื่องจริงมีการซื้อหรือไม่เราไม่ทราบแต่คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นยืนยันว่ามีการซื้อและกระบวนการในการตรวจสอบนั้นไม่ถอยนะครับดังนั้นความผิดปกติมีพลเอกประยุทธ์คงจะยังไม่สบายอยู่ต่อไปไม่สบายใจอยู่ต่อไปนะครับวันนี้ฝ่ายค้านมีปฏิบัติการบทขยี้พลเอกประยุทธ์ที่ดุดันยกระดับทะลุเพดานมากขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือคุณสุทินคลังแสงในฐานะประธานวิปคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์คุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณสมคิดเชื้อคงจากพรรคเพื่อไทยรังสิมันต์โรมพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์จากก้าวไกลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องจากประชาชาติสงครามกิจเลิศไพโรจน์จากเพื่อชาตินิคมวิเศษจากปวงชนไทยนะครับพลังปวงชนไทยมีการยื่นหนังสือยัง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับเรื่องของการให้กรรมาธิการปปช.สอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่สสพูดในสภาว่ามีการแจกเงิน5ล้านบาทคุณสุทินคลังแสงเปิดเผยเรื่องซึ่งพลเอกประยุทธ์คงจะเป็นฝันร้ายนะครับนั่นคือผู้สื่อข่าวพยายามถามคุณสุทินว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดไหมคุณชวนเขาบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดแถวนั้นไม่ใช่หรือคะคุณสุทินบอกว่าฝ่ายค้านมีหลักฐานเด็ดกว่ากล้องวงจรปิดหลักฐานนั้นมีมูลหลักฐานนั้นกล้องวงจรปิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับฟังเสียงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์และคุณสุทินคลังแสงครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้ง6พรรค ได้ลงนามกันในหนังสือ เพื่อที่จะ ยื่นต่อท่านประธานคณะกรรมาธิการปปช.ของสภาผู้แทนราษฎรคือท่าน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท เพื่อให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง ในกรณีที่ ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้พูดในสภา ว่าท่านนายกรัฐมนตรี ได้ แจกเงินแก่สส เพื่อจูงใจให้ มีการลงมติไว้วางใจก็เลยกราบเรียน เรื่องนี้ต่อท่านประธานกรรมาธิการเพื่อให้ท่านได้สอบสวนข้อเท็จจริง เมื่อมาสรุปแล้ว มันมีผลอย่างไร ก็จะได้ดำเนินการต่อไปในทางที่มันเหมาะสม
ผมเองก็ดีผู้สื่อข่าวก็ดีเชื่ออยู่แล้ว นะครับ เชื่ออยู่แล้วว่ามีการ ซื้อ เพื่อให้ลงคะแนน ให้ไว้วางใจจริงนะครับแล้วก็บรรดาพวกรับเงินต่างๆทั้งหลายหรือก็คุย ให้ผมรับทราบเนี่ย แต่ผมบอกให้เป็นพยานหน่อยได้ไหม ให้บอกใครจะกล้าล่ะ รับ 3,000 ก็เกินแล้วถูกปลดแล้ว ไอ้นี่รับตั้งขนาดนี้นะ หลายคนรู้หมดนะครับ ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนี้ เพียงแต่ว่า จะหาพยานหลักฐานนะครับ นะที่ จะชี้มูลความผิดผู้กระทำความผิดได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็คงจะต้องตรวจสอบพยานหลักฐานที่มอบให้มา แล้วก็ พยานหลักฐานอื่นๆที่เราจะตรวจสอบเพิ่มขึ้นไปอีกแต่เดี๋ยวผมจะแทรกเข้าวันที่29เลย นะครับ เพราะวาระยังไม่ออกนะแต่อยู่บนโต๊ะผมเนี่ยนะฮะ
มาจากหลายทาง ก็ได้มาจากหลายทาง หลายทาง ด้วย ทั้งเราแสวงหาทั้งมีคนมามอบให้ด้วย อ๋อก็มีทุกแบบมีทั้งภาพมีทั้งเสียงมีทั้งบุคคล ทุกคนได้เห็น ก็มั่นใจว่าเชื่อได้ว่า แน่นอน แต่ว่าก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมาธิการปปช.ครับ
ที่ฝ่ายค้านยื่นนะคะนี่คือเพียงเท่านี้ไหมคะ
มีมากกว่านั้น
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดน้ำหนักมันจะมีมากกว่า
กล้องวงจรปิดยังน้อยกว่า ยังเป็นหลักฐานที่เบากว่า ที่เรามี
ท่านสุทินพูดมากเดี๋ยวกลัวจะยุบสภาแล้ว
นายกรัฐมนตรีของเราคนนี้ก็ ทำอะไรก็แปลกๆอยู่ตลอดเวลานะ เป็น สมาชิกพรรค ก็ไม่ได้เป็น พรรคเขาเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ พอเขาจะไม่เอาก็ไปด่าเขาไปปลดเขาไปทำอะไรเขามันประหลาดเจ้าของบ้านไม่ให้อยู่เจ้าของบ้านจะไล่ ก็ไปไล่ปลดเจ้าของบ้านอย่างเงี้ย มันพิกลพิกลนะฮะ ไม่รู้เขาอยู่กันได้ยังไงนะของเราไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ นะขอบคุณครับนะ แล้วจะเอาข่าวดีมาให้